เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมสวนท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ สวนเป็นโฉนดครับ แล้วก็มีบ้านทรงโมเดิร์นหนึ่งหลัง ยกพื้นกำลังทำมอเหมาะครับ ไม่เปื้อนไม่แฉะ ยกพื้นสวยๆเลย มีโรงจอดรถให้เรียบร้อยครับทำให้เรียบร้อย รอบๆก็เป็นสวนนะครับ มีเพื่อนบ้านมองเห็นกันไม่เปลี่ยว ในสวนก็มีต้นไม้เก็บผลผลิตได้แล้วครับ ทุเรียนนะครับ ทุเรียน สี่สิบสอง ต้นนะครับ เก็บผลผลิตได้แล้ว แล้วก็มีทุเรียนใหม่อีก ยี่สิบเอ็ด ต้น ตัวบ้านขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถนะครับ น้ำไฟพร้อมใช้ เอกสารสิทธิ์โฉนดครับ เนื้อที่ สาม งาน ห้าสิบเอ็ด ตารางวา มีที่งอกหัวไร่ปลายนาเพิ่มอีกนะครับ ทุเรียนนะครับเก็บผลผลิตได้แล้วครับ ดินดีน้ำดีบรรยากาศดี อยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจ ทำบ้านไร่บ้านสวนได้สบาย ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แปลงนี้อยู่จันทบุรีครับ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อน เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดี